สำหรับคลิปนี้ครับเป็นการสอนฟาร์ม material ต่างๆ เพื่อไปทำ Phoenix V2 นะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนสามารถเอาไปฟาร์มทำหมัด Sandbox V3 ได้ด้วย ก็พร้อมแล้วก็ไปดูได้เลยครับ Let's go
ลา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 โอ้โยกมานะอย่า เฮ้ย เราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ย จริงดิมีอะไรบ้างอ่ะอ๋อก็มีโมจิตื่นนะเนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนี่ โอ้ตื่นหมดหรือเปล่า เออตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลย โอ้มีบัตรก๊อตเปล่ามีดาบคู่เปล่ามีหมดจ้า ใครสนใจนะไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูก เช่นไก่ตันสุ่ม12 บาท ไก่ตันโมจิ45 บาท และถ้าทุกคนกด100หัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามานะฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า
แล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม King Legacy นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์ม พวก material ทั้งหมดนะครับเผื่อไปทำดาบ Phoenix V2 นั่นเองจริงๆรู้ตั้งนานแล้วนะแต่ว่าของผมไม่พอก็เดี๋ยวสอนให้คุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมจะไปทำก่อนละกันนะก็มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยมันคือเสียงเมาส์กับคีย์บอร์ดของผมเองนะครับมาครับอย่างแรกพวกคุณก็ต้องโหลด Tiny Task ตามที่ผมเคยสอนโหลดเมื่อนานมาแล้วนะเกือบ1ปีที่แล้วก็โหลดมาเสร็จปุ๊บครับให้ทุกคนกด continue playback นะครับแล้วก็ตั้งค่าครับ recording เป็น F8 แล้วก็ตอนกดเริ่มก็เป็น Control Shift Alternate P นะครับก็แนะนำใช้ขวานอลูมินนะครับจุดแรกอันนี้ฟาร์มหนังนะครับฟาร์มหนังก็มาก่อนแรกโลกหนึ่งเลยเพราะมันเร็วขึ้นนะครับกด F8 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอกดนะF8 นะครับให้ทุกคนใช้ skill X ครับ นี่นะครับผมและจากนั้นให้พวกคุณรอต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็กด skill X อีกทีและเราก็สามารถ AFK ฟาร์มทั้งวันได้เลยนะ นี่ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดนะครับแล้วก็รอมันเกิดอีกรอบครับ Control Shift Alternate รอนะครับแล้วก็เตรียมกดตัว P กดเลยฮะ เราก็ใช้เมาส์เล็งตรงนี้ไปแล้วครับซึ่งตัวเราจะไม่ขยับครับแล้วก็จะฟาร์มหนังได้ทั้งวันเลยเพราะว่ามันเลือดน้อยและได้หนังง่ายด้วยนะครับถ้ายิ่งมีคูณ2เนี่ยโคตรง่ายเลยครับวิธีนี้บอกเลยวิธีนี้ก็แนะนำใช้ได้นะครับสำหรับก่อนแรกนะ ถ้าจะกดยกเลิก Control Shift Alternate P อีกรอบหนึ่งยกเลิกครับเรียบร้อย นี่ครับจุดแรกนะครับสำหรับการฟาร์มหนังนะครับผมต่อมาครับก็ฟาร์มดินปืนครับซึ่งต้องไปเกาะบาราติเอกสำหรับผมนะแนะนำเกาะบาราติเอกบอสที่แข็งแกร่งที่สุดที่นะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะครับซึ่งเกาะบาราติเอกอยู่ด้านหน้าเกาะแรกเลยนะ ซึ่งผมแนะนำนะครับถ้าอยากจะฟาร์มจริงๆเนี่ยใช้ดาบสแปมครับก็แนะนำ3ดาบครับ3ดาบผมบวกออฟเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่า ออฟที่ผมตีบวกเข้าไปในดาบนะครับมันต้องไปกดหินเวทมนต์นะครับผมเลือกออฟสิ่งที่เรียกว่า ออฟอันนี้มันบอกว่าเป็นหินแห่งความจริงเป็นหินระดับสูงที่ถูกสร้างขึ้นในยุคของพระเจ้าก็ มันน่าจะ stun แล้วเพิ่ม damage ของดาบนิดนึงนะเพราะว่า damage ดาบที่คนอื่นใช้อ่ะมันแค่ 5,000 นะ2ดาบแต่ของผมเป็น 5,500 เฉยเลยก็บวกกับสร้อยคอมีฮอกน่าจะแรงขึ้นถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเกาะบาราติเอกกันครับผมมีวิธี2วิธีให้พวกคุณเลือกครับอย่างแรกใช้ผลกับไทนี่ทัสซึ่งมีโอกาสตัวเรานั้นเมาส์จะหลุดง่ายครับเพราะผลทองคำผมมันสั่นๆซึ่งเมาส์มันจะหลุดจากที่เราเล็งได้ฉะนั้นผมขอแนะนำอีกวิธีหนึ่งครับมันก็คือ auto click ครับซึ่ง auto click เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้อีกทีนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราเปิดก่อนแล้วกันนะ ขอเปิดแป๊บนึงนะทุกคน โอเคครับ อันนี้หน้าต่าง auto click นะครับเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ถ้าจะกดเริ่มกด F6 ครับ แต่ก่อนจะกดเริ่มเนี่ย ผมแนะนำนะครับ มี 3 วิธีให้เลือกคือ 1 3 ดาบกับเคียวครับเคียวนะครับ ถ้าเราโดนมอนนะครับตีหลุดออกจากวงใช่ไหม เราก็สามารถให้เคียวตอนตีมันจะว้าไปหาศัตรูนะครับเดี๋ยวกด F6 ให้ดูนะครับ อันนี้ F6 แล้วนะ นี่ครับ มันจะว้าไปหาเลยนะ แล้วเราก็ AFK ฟาร์ม gunpowder แบบง่ายๆครับ แล้วเราก็จะได้เสร็จเลยไปทำหมัดไซบอร์ก V2 ได้ด้วย แต่ว่าวิธีนี้มันอาจจะได้ช้ากว่าครับ แต่ว่ามันเร็วกว่าที่จะไปตีมอนที่แบบเลือดเยอะและ drop gunpowder ง่ายแล้วกันนะทุกคน ซึ่งไอ้ที่ผมว่าก็คือเกาะชาบอดี้ที่เป็นเกาะคูมะกับเกาะทะเลทราย แล้วก็เกาะมารีนฟอร์นะครับ ซึ่งผมขอไม่แนะนำผมขอแนะนำตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามอนมันตายง่ายแล้วเรา AFK ง่ายขึ้นนะครับผมนะต่อมาครับเดี๋ยวเราจะกลับโลก 2 กันดีกว่าครับ ผมจะสอนฟาร์มลูกไฟซีวาดแล้วก็ Lost Ruby นะครับ เอาจริงๆซีวาดเนี่ยแค่ตีเรือก็จบแล้วนะครับ ก็ขอข้ามซีวาดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนไป โอเคครับหลังจากมาโลก2ครับ ซึ่ง Lost Ruby กับลูกไฟนะครับ จะอยู่ที่เดียวกันคือเกาะทะเลทรายนะครับ ซึ่งก็สามารถฟาร์มได้2มันจะมี 2 ที่ครับ คือ Lost Ruby ฟาร์มกับ Anubis ส่วนลูกไฟเนี่ยฟาร์มกับบอสเอสครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะ โอเคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมหาบอสอาดูบิสแป๊บนึงนะทุกคนว่ามันอยู่แถวไหน น่าจะตัวนี้หรือเปล่า ดูชื่อก่อน ใช่ครับอาดูบิสนะครับ จะ drop Lost Ruby เพื่อนผมบอกว่าโอกาส drop แค่ 1%ใครบ้าแม่งจะฟาร์มได้เนี่ย ก็ผมจะลองใช้สูตร auto click ให้ทุกคนดูนะ มา auto click let's go ตายยากแฮะ มีโอกาสตายยากมากเลยอะทุกคน โอ้โห ผมจะตายแทนแล้ว ตีไปฮะ ตีไป เกือบตายครับ ผมว่าต้องใช้ผลสแปมฮะ เดี๋ยวขอลองใช้อีกวิธีหนึ่ง ขอใช้คาถาแป๊บหนึ่งนะทุกคน ถ้าใช้ผลสแปมเนี่ย ขอใส่แว่นโดฟาแป๊บหนึ่งนะ คาถาก็มาบวกเลิกก่อน ไหนเดี๋ยวดิ ไม่ตายนะครับ โคตรอึดเลย ก็แนะนำใช้ผลฟาร์มดีกว่าครับ หรือจะ AFK ก็ต้องใช้ผลฟาร์มอยู่ดีอ่ะ ผมแนะนำนะ ผมว่าเราควรยืนอยู่บนนี้ทุกคน แล้วเราก็สแปมฟาร์ม เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะทุกคน ผมจะลองใช้ดาบฟีนิกซ์สแปมดิ มา เดี๋ยวขอลองใช้นะฮะ ซึ่งถ้าจะ AFK น่ะ ไทนี่ทับมีโอกาสหลุดแน่เลย เนี่ยเห็นไหมทุกคน เมาส์มันจะหลุดง่ายฮะ ใช้ผลทองฟาร์มดีกว่า นั่นไงว่าละ มันตายยากมากเลยฮะ ฉะนั้นผมแนะนำใช้ผลฟาร์มดีกว่านะตรงนี้ ถ้าตรงนี้ผมแนะนำใช้ผลฟาร์มดีกว่านะ ใช้กับโยรุสิ ก็แนะนำใช้มือฟาร์มดีกว่า AFK ไม่น่าไหวนะครับ เพราะเลือดเราบางมากเกมนี้นะ ต่อมาก็เดี๋ยวไปหาไอ้ปัก S ดีกว่านะฮะ ตรงนั้นเลย ซึ่งมันเลือดเยอะกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้แน่นอน ก็ ถามว่าเราควรทำไง มาเดี๋ยวผมจะลองใช้วิธี3ดาบสแปมนะครับ ว่าจะร่วงหรือจะรอดนะ auto click มา โอเค ใกล้ตายฮะ หมุนไฟปรับใหม่ด้วยครับ โคตรโกง AFK ยาก แนะนำใช้มือฟาร์มดีกว่าครับ 2 จุดนี้นะ ก็โอกาส drop จะยากหน่อย แนะนำไปไล่ trade น่าจะง่ายกว่านะครับ อันนี้สำหรับผมนะ trade น่าจะง่ายกว่า แต่ถ้าฟาร์มเองเนี่ยก็แล้วแต่เลยฮะทุกคนก็จะบอกแค่นี้ก่อนละกัน ส่วนซีว่าก็ตีบอสเรือผีโง่ๆเลยนะ ก็ ใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมสอนอะไรอีกก็บอกได้นะ ส่วน Phoenix V2 เนี่ย ตอนนี้ผม Phoenix ขั้น 3 แล้ว ซึ่งผมบอกก่อนละกันเผื่อใครขี้เกียจไปอ่านในชุมชนนะครับ ถ้า Phoenix V2 เนี่ยไอหลังบอกว่าอย่างแรกครับ ต้องทำไปรับ quest ที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็น ซึ่งอยู่แถวโขดหิน นะครับ โอ้ยจะตายจะตาย ซึ่งแถวโขดหินเนี่ยก็จะมีคนแอบอยู่นะครับ ก็ไปหาเอาเองนะทุกคน แล้วคนนั้นมันก็จะบอกว่า ต้องจ่ายอุปกรณ์ก็คือ gunpowder 150 หนัง 300 กว่า 350 แล้วก็ลูกไฟ 1 ลูกนะครับจ่ายไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้อง ถือดาบฟีนิกซ์นะครับไปล่าเจ้า เอาดาบฟีนิกซ์สแปมเจ้านะครับ ซึ่ง quest คล้ายๆมูรามาสะครับ แต่อันนี้ตีเจ้าแค่ 8 ครั้ง ตีไฮด้า4 ครั้งครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ จ่าย gunpowder 2,500 ครับ ไข่บ้าจะทำมันเนี่ยล้อ ruby อีก 7 อันครับ โอ้โห จะตายตายซีวาดอีก 3 ครับ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็น้ำตาฟีนิกซ์อีก 1 อันก็น้ำตาฟีนิกซ์ฟาร์มจากบิ๊กมัมนะครับ โคตรยากนะครับสำหรับดาบฟีนิกซ์ V2 เนี่ย ซึ่ง มันถามว่าเท่ไหม ผมลองไปดูของคลิปต่างชาติแล้วโคตรเท่ครับ แต่ยังไม่ให้ดูตอนนี้ ใครจะไปดูก็ดูได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ